รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในโลกที่เทคโนโลยีเติบโตอย่างรวดเร็ว การเกษตรไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของธรรมชาติหรือความดั้งเดิมอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นสนามที่เปิดกว้างสำหรับนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ การนำศาสตร์ สเต็ม เข้ามาสู่การพัฒนาสมาร์ทฟาร์มไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเท่านั้น แต่ยังเป็นการวางรากฐานสำหรับการเกษตรยุคใหม่ที่ผสานความรู้และความยั่งยืนเข้าไว้ด้วยกัน การรวมศาสตร์ สเต็ม ในสมาร์ทฟาร์มจึงไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวงการเกษตรกรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรยุคใหม่หัวใจเทคโนโลยีครับผมอยู่กับผมตูนวรัตน์นะครับและวันนี้เราจะนำเสนอนะฮะการพัฒนาฟาร์มของคุณด้วยเทคโนโลยีด้วยนวัตกรรมให้เรากลายเป็น smart farmer นำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำการเกษตรให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของ STEM ศึกษาครับเอ๊ะ STEM ศึกษาคืออะไรนะแล้วจะนำสิ่งนี้มาพัฒนาการเกษตรของคุณฟาร์มของคุณให้เป็น smart farm ได้ยังไงบ้างจะมาหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือ ซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกที่หนึ่งนะฮะพูดชื่ออ่อนนุชเนี่ยหลายคนจะนึกถึงตึกรามบ้านช่องอาคารสำนักงานถนนหนทางการจราจรที่หนาแน่นแต่รู้หรือเปล่าว่าที่นี่เขามีสวนลับอยู่ครับผมและเป็นสวนลับที่ใช้ STEM ศึกษามาทำ smart farm ตามหัวข้อที่นำเสนอไปเลยซะด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินหาสวนลับแห่งนี้สักครู่นะครับ มันไม่น่ามีนะคุณผู้ชมนะ เข้ามาดูก็เหมือนซอยเป็นบ้านคนทั่วไปธรรมดา เฮ้ย สวนลับอะไรเนี่ย จะมีไหมนะ ขอหาแป๊บหนึ่งนะฮะเอ๊ะที่นี่หรือเปล่านี่ไงบ้านสวนอาจารย์พีทนี่ฮะ ข้างหน้าก็ดูเหมือนบ้านคนปกตินะครับ เอ๊ะมันจะเป็นสวนเล็กๆไหมนะ แล้วเรื่อง STEM ศึกษาจะมีอะไรมานำเสนอ อืมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ เฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่า จะเป็นบ้านคนแล้วมีสวนเล็กๆอยู่หลังบ้าน โอ้ ดูท่าจะไม่ใช่ซะแล้วนะฮะ คร่าวๆด้วยสายตานี่น่าจะมี ห้าถึงเจ็ด ไร่เป็นอย่างน้อย โอ้แล้วมีบึง <laughs> มีแบบไม้เลื้อย มีกล้วย มีไม้ยืนต้น โอ้เป็นการทำเกษตรกรรมแบบจริงจังมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่สวนแล้ว นี่มันป่าชัดๆ โอ้ใหญ่มาก เอาล่ะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเรานะฮะ เจ้าของบ้านสวนอาจารย์พีทนะครับ สวัสดีครับอาจารย์พีทครับ
สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยที่ต้อนรับรายการของเรานะฮะก่อนอื่นอยากรู้ว่า
ครับ
STEM ศึกษาคืออะไร แล้วไอ้ที่ว่ามันบูรณาการกับการเกษตรเนี่ยมันทำยังไงครับ
ครับ STEM ศึกษานะครับก็คือเป็นแนวคิดในการจัดการเรียนรู้อะครับที่บูรณาการศาสตร์หลายศาสตร์นะครับก็คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์เข้าด้วยกัน
ครับ อ๋อตัวย่อนะ S T E M
โดย ใช่ ครับ STEM Science Technology Engineering และก็
อืม
Mathematics ครับ
ครับ
ซึ่งการบูรณาการครั้งนี้นะครับมันจะไม่ใช่บูรณาการแบบทั่วไปแต่ต้องมีปัญหาครับเวลาที่เอาศาสตร์สี่ศาสตร์เข้ามาแล้วบูรณาการนักเรียนหรือผู้เรียนเนี่ยก็จะได้แนวการแก้ไขปัญหาหรือได้นวัตกรรมออกมาครับ
อืม อ๋อแปลว่ามันต้องมี pain point บางอย่างก่อน
ใช่ครับ
ก่อนจะไปจัดการมัน
ใช่ครับ
เช่นอะไรบ้างอาจารย์พอยกตัวอย่างได้ไหม
อ่าอย่างในสวนแห่งเนี้ยนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยมะม่วงเยอะใช่ไหมครับแล้วเราไม่มีที่สอยมะม่วง
ครับ ครับ อ๋อ
เราก็ต้องพยายามที่จะหาของที่อยู่ในในสวนนะนะครับมาทำเป็นที่สอยมะม่วงนะครับอย่างเช่นกิ่งไม้ขวดน้ำพลาสติกแบบเนี้ยครับเราก็พยายามที่จะสอยมันลงมาให้ได้
อืม อืม ตอนแรกเลยเนี่ยอาจารย์พีทไม่ได้เรียนทางด้านการเกษตรมาถูกไหมเรียนทางด้านสเต็มมาเป็นเป็นวิชาการก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ อ่ะครับ ครับ
ยากไหมในการนำมาผสมผสานให้มันลงตัวกับเรื่องของเกษตรกรรมจนกลายเป็นบ้านสวนอาจารย์พีทแบบเนี้ย
อือฮึ ถามว่ายากไหมก็คือไม่ยากอย่างน้อยก็คือเราได้ลงมือปฏิบัติทุกวันนะครับแล้วก็ได้องค์ความรู้ประสบการณ์ที่มาต่อยอดนะครับทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นองค์ความรู้ของผู้ปกครองชุมชนแบบเนี้ยครับดังนั้นตรงเนี้ยมันเป็น
อืม
indigenous knowledge เป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในตัวตัวคนเราอยู่แล้วอะนะครับ
อืม
ดังนั้นพอเอามาต่อยอดกับการเกษตรปุ๊บมันก็กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมใหม่เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อืแก้ไขปัญหาที่ที่พบเกี่ยวกับการเกษตรในสวน
อ ม นอกเหนือจากการให้คนมาดูงาน เห็นว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วย
ใช่ครับเราก็จะเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษารวมถึงนักเรียนอะนะครับเข้ามา
ครับ
เพื่อมาดูปัญหาที่อยู่ในสวนพอดูปัญหาที่อยู่ในสวนเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปที่โรงเรียนหรือไปที่มหาวิทยาลัยของเขาอะนะครับเพื่อไปออกแบบดีไซน์นะครับวัต้ถุอุปกรณ์ต่างๆเพื่อมาแก้ไขปัญหานะครับ
อืม ครับ โอ อ๋อ แปลว่าตอนแรกมาดูก่อน เหมือนมา survey
ใช่ครับ ใช
survey แล้วกลับไปทดลองและนำมาใช้งานจริง
่ ใช่ครับ
เช่นอะไรบ้างที่ผ่านมาครับ
เช่นอะไรบ้างที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของระบบน้ำครับเอ่อก็คือเรื่องของจักรยานปั่นน้ำแบบเนี้ยค้รับเนาะ
อ๋อ โอ จักรยานปั่นน้ำอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะได้ทดลองนำเสนอให้คุณผู้ชมดูว่าน้องๆเขาเจออะไร
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเขากลับไปแก้ปัญหายังไง จนนำมาสู่การปฏิบัติจริงยังไงบ้างนะฮะ ก่อนจะไปปั่นน้ำผมขอช่วยรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวได้ไหมวันนี้รู้สึกมันร้อน
โอ้โฮยินดีเลยครับวันนี้มีคนช่วยเอ่อเพิ่มขึ้น
ต้นไม้แห้ง เอออยากทำประโยชน์บ้างนะฮะ อุตส่าห์เปิดบ้านต้อนรับบางทีงั้นเราไปดูต้นไม้ตรงนู้นกันครับอาจารย์ครับ
ครับ อาครับเชิญครับ
เอออืมโอ้รดน้ำนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
พี่พี่ทำไรอ่ะ
ครับ รดน้ำต้นไม้อะ
รดน้ำเดี๋ยวนี้ โหตักแบบนี้มันเชยแล้วพี่
เอาเราต้องทำไงอะ
ผมมีนวัตกรรมใหม่ไม่ต้องเหนื่อยเลย
เฮ้ยเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวลองมาดูกันพี่
โอเคไม่บอกตั้งแต่แรกโถ่เอ้ยรดอยู่ตั้งนานงั้นวางกระบวยไว้ก่อนตามน้องไปครับนี่ใช่ไหมนวัตกรรมที่เรานำเสนอ
เนี่ยแหละครับพี่ตูนตัวเนี้ยแหละ
โอ้โหเราแนะนำตัวก่อนดีกว่าเราเป็นใครแล้วมาทำสิ่งนี้ได้ยังไงฮะ
ได้ครับสวัสดีครับผมพีรพัฒน์บำเพ็ญนะครับเป็นนิสิตนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์นะครับ เค ยู แปดสิบ ครับ
โอ้โหนี่บอกกระทั่งรหัสด้วยนะฮะนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่บอกว่ามาดูงานใช่ไหมอาจารย์พีทแล้วก็นำไปทดลองแก้ไข
อืม ใช่ครับ ครับ
แล้วกลับมาผลิตเป็นชิ้นงาน
ใช่ครับ
สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
สิ่งนี้
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อพีมครับ
อ่าน้องพีมสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
สิ่งนี้เกิดขึ้นจากการที่ทำเหมือนพี่ตูนเมื่อกี้ครับคุณลุงกับคุณป้าครับใช้กระบวยครับตักน้ำขึ้นมาลดขึ้นมาลดลดจะเห็นตรงนี้ครับแปลงผัก
แปลงผักอืม
ใช่ครับมีหลายแปลงเลยแล้วก็คุณลุงคุณป้าตักน้ำขึ้นมาลดขึ้นมาลดผมก็เลยคิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับโดยการปั่นจักรยานครับดูดน้ำดูดน้ำจากในบ่อครับขึ้นมาเพื่อเลี้ยงโดยใช้แรงคนเราครับแล้วก็ลดน้ำทีเดียวเลยครับแปลงผัก
อืม อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่คือปลายท่อ
ไม่ต้องเหนื่อยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่จะรดทีเดียว
ใช่
อืม
แล้วหนึ่งหนึ่งปั่นเนี่ยมันรดได้มากแค่ไหน
หนึ่งปั่นขึ้นอยู่กับแรงพี่ตูนเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าปั่นแรงก็
ถ้าปั่นแรงก็ถึงแปลงสุดท้ายเลยครับ
ก็ออกแรงครับ
อันนี้คือตามหลักฟิสิกส์เลย
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเราคิดไอเดียนี้ขึ้นมาได้ไงครับพิมพ์ครับ
ใช่เลยครับ จริงๆไอเดียเนี่ยครับก็คือผมอะได้ไปดูงานที่พวกตามฟาร์มกุ้งฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเห็นในเรื่องของตัวที่ดูดน้ำอันเนี้ยแต่เขาก็จะใช้เป็นมอเตอร์แล้วก็เสียบกับไฟฟ้า
อ่าอ่า
อืม
ผมก็เลยคิดพลิกแพลงครับโดยเอาจักรยานนะครับจักรยานที่เอ่อมือสองเป็นของผมเนี่ยแหละครับ
จักรยานเก่าใช้แล้ว
ใช่จักรยานเก่าๆที่ใช้แล้วแล้วเอามาทำสีใหม่พ่นสีใหม่แล้วก็บวกกับไอ
อืม
สายพานเนี่ยครับก็ซื้อสายพานมาจักรยานแล้วก็ทำโครงสร้างฐานเพียงแค่นี้ครับก็เลยใช้หลักการเหมือนการดูดน้ำของฟาร์มกุ้งที่จากดูดจากอีกบ่อย้ายไปอีกบ่อดูดน้ำเสียออกอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็โดยการใช้แรงคนนะครับปั่นแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาครับจากบ่อจะเห็นท่อทางนั้นนะครับ
อืมอืม
มันจะมีที่ดูดน้ำครับ
อืม
อ่าอยู่ข้างล่างบ่อ
ก็คือจะขยายใหญ่ข้างล่างจะไม่ใช่ปลายท่อเล็กๆแบบนี้
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นขยายใหญ่
เป็นปากปากท่อ
อ่าใช่ครับเป็นปากท่อ
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนจริงๆครับมีแค่ มีแค่เครื่องดูดน้ำเฉยๆครับ
ซึ่งไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเป็นไดโวธรรมดา
น่าจะอยู่ ไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้าครับ ครับ
อือฮึ
อืม
ใช่ครับโครงจักรยานก็ถ้าเกิดว่าคิดเป็นราคาก็อาจจะประมาณร้อยสองร้อย
แล้วก็ อืม
ด้วยซ้ำครับแล้วก็สายพาน
อันนี้อันนี้ประมาณเท่าไหร่สายพานท่อแล้วก็
อันนี้น่าน่าจะอยู่เรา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 ประมาณพันกว่าบาทครับ
ที่ดูด โห
ซื้ออันนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ
แปลว่า
ตั้งแต่ปี หกสอง ครับ ช่วงโควิด สิบเก้า เนาะ
ครับ
อ่าช่วงปลายๆน้องพิมพ์ก็คือไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยนะครับ
อ่า ครับ
ก็เลยชวนน้องพิมพ์มาดูสภาพปัญหา แล้วก็
อ
มาออืกแบบชุดจักรยานปั่นน้ำเนี่ยกัน
ม โอ้โห
ครับ ไม่ได้ทำเวอร์ชันเดียวเสร็จเนาะก็
เหรอมีหลาย
ใช่ครับ
ลองลองหลาย
เวอร์ชั่นด้วย
ใช่ลองหลายเวอร์ชันว่า
เวอร์ชันนะครับ
work ไม่ work ครับบางทีอาจจะแรกๆอาจจะไม่ถึงท่อสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็ต้อง
ครับ
create เอาครับ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือจะเน้นเรื่องของ STEM ศึกษานะครับ
อืม
ก็เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ครับ ในเรื่องของการใช้มอเตอร์นะครับแรงดันน้ำ
อืม
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีก็คือ อันเนี้ยเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์เราไม่ต้องใช้แรงใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้อุปกรณ์ต่างๆ
อ่า ทั้ง S และ T นะนะ Science กับเทคโนโลยีนะฮะ
ใช่ ใช่ครับตัว E ก็คือระบุปัญหาใช่ไหมครับ ที่เราไม่อยากใช้แรงคนในการตักน้ำเรา
อ่า มี pain point ก่อน
อ่ามี pain point น้องพีไปรวบรวมข้อมูลเนอะที่ผ่านมาเขาทำยังไงในการขนน้ำจากที่หนึ่งไปอย่างที่หนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็พยายามสร้าง prototype ขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอามาทดสอบประสิทธิภาพถ้ามัน
ต้องทดลองถือว่าใช้ได้จริงไหม
ใช่ ใช่ครับถ้ามันไม่
ครับ
work ก็ redesign นะครับ ก็ทำแล้วทำอีกจนกระทั่งได้อันเนี้ยออกมาครับ
กี่กี่กี่เวอร์ชันอะ กี่เวอร์ชันกว่าจะได้อันนี้ที่เป็นเวอร์ชัน
อยู่
final น่ะ
อยู่ประมาณสองเวอร์ชัน
เอ้ยก็นิดเดียวเองอะ
ครับสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันครับ
โหแจ๋วมากเลยลองลองสาธิตให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหม
อ่า
ได้เลยครับ
ว่ามันรดน้ำได้ยังไง เดี๋ยวผมจะไปดูตรงนี้มันจะออกทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับออกทางนี้ครับ
อ่า
เอาจริงช่วงแรกๆอะครับในในการดูดน้ำอะ เราอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงเพราะว่าเพื่อที่จะลำเลียงน้ำขึ้นมาให้ท่อเพราะท่อมันค่อนข้างยาวแต่พอหลังจากว่าน้ำมันเลี้ยงท่อทั้งหมดแล้วอะครับคราวนี้เราไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยอย่างเงี้ย
อ๋อแรงต้นนะเนาะ ครับ
มีการใช้ระวังเปียกครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้
โดยการลดแปลงผักยิ่งถ้าเรา
โอ้แค่นี้เองอะ
ไอช่องไอช่องแรกๆมันแรงอยู่แล้วครับแต่ช่องสุดท้ายเราอาจจะต้องใช้แรงนิดนึง
ปั่นปั่นปั่น ยิ่งปั่นแรงๆ น้ำก็ไปรดพืชผักได้ไกลมากขึ้นค่ะ โดยนวัตกรรมจักรยานปั่นน้ำเพื่อการเกษตรนี้ นอกจากจะรดน้ำแปลงผักแล้ว ยังทำให้ผู้ปั่นได้ออกกำลังกายอีกด้วย ต้นทุนการผลิตก็ไม่ได้แพงและหาไม่ยาก โดยมีอุปกรณ์และวิธีทำประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง โครงจักรยานเก่า สอง เหล็กทำฐาน สาม ปั๊มน้ำชักขนาด หนึ่ง นิ้ว สี่ ท่อ พี วี ซี ห้า ฟุตวาล์วสวมปลายท่อ พี วี ซี หก ข้อต่อ เจ็ด หัวสปริงเกิล แปด สายพาน ต่อไปมาดูวิธีการทำกันค่ะ หนึ่ง เริ่มจากทำฐานเหล็กให้แข็งแรง รองรับน้ำหนักคนและจักรยานได้ สอง นำจักรยานล้างทำความสะอาด ถอดยางหลังออก นำมายึดกับฐานเหล็กที่ทำไว้เพื่อความแข็งแรง สาม ติดตั้งปั๊มชักให้พอดีกับช่วงล้อหลัง สายพาน และยึดฐานให้แน่น สี่ ต่อท่อฝั่งหนึ่งลงน้ำ และใส่หัวฟุตวาล์วที่ปลายท่อเพื่อกันเศษใบไม้ ห้า นำท่อมาต่ออีกฝั่งที่จะลำเลียงน้ำไปรดแปลงผัก หก นำข้อต่อมาต่อและติดตั้งหัวสปริงเกอร์เหนือแปลงผัก เจ็ด ทดลองปั่นเพื่อล่อน้ำ หากเราคิดเป็นขั้นเป็นตอนและจัดการอย่างเป็นระบบ นำความรู้จาก STEM ศึกษามาพัฒนาต่อยอดกับสวนหรือไร่ของเรา เกษตรกรที่มีองค์ความรู้จะสามารถสร้างนวัตกรรมได้อย่างสร้างสรรค์ โดยเรียนรู้จากปัญหานั่นเองค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของการรดน้ำต้นไม้ด้วยจักรยานมันมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะ
อืม
ครับ
เราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าอ่ะพี่น้องเกษตรกรคุณผู้ชมที่ดูอยู่เขามีพื้นที่ใหญ่กว่านี้แล้วเขาอยากจะรดน้ำแบบนี้ด้วยนวัตกรรม STEM ศึกษาเนี่ย
ครับ
มีวิธีต่อยอดไหมฮะ
มีครับ ก็สิ่งที่ผมทำนะครับ ต่อยอดก็คือการรดน้ำนะครับ ด้วยเรือโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม
เรือโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช้แบบแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยเหรอ
อยู่บนเรือครับ อ่า แล้วก็สายยางยาวครับ ก็คือเอาเรือครับ ไปอยู่กลางแดดที่ไหนสักที่หนึ่งภายในสวนนะครับ
ครับ
ซึ่งแดดเต็มไปหมด
และ ใช่ครับ ซึ่งแดดเยอะแน่นอนครับเมืองไทยเรา
ประเทศไทยฮะไอเดียมันตั้งต้นจากอะไรครับอันนี้ก่อนที่เราจะไปดูเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง
ไอเดียนะครับที่เริ่มคิดนะครับจากตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็คือก็คือในส่วนนี้อย่างที่พี่ตูนบอกเลยว่าเวลาดูดน้ำเข้าอะครับมันพื้นที่จำกัด
อืม
ได้ไม่กี่แปลง
แค่แปลงผัก
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เรือทำอะครับสามารถพายเรือเข้าไปท้องร่องในสวนนะ
ทั้งหมดเลย
ส่วนไหน
อืม
ก็ได้ที่อยู่ในสวนเรา
อ่ะเดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกไปดูกันฮะ
อืม ครับไปดูกันนะครับ
ได้เลยครับ
เชิญครับเชิญครับ มาดูกันเรือโซลาร์เซลล์ทำงานยังไงครับพีมเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็คือเรือโซลาร์เซลล์อันนี้นะครับก็มันจะทำงานโดยการใช้นะครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ก็คือตรงนี้
ใช่ครับอ่าอันนี้ครับก็คืออย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี้ยครับว่าเอ่อให้นำเรือครับแล้วก็แผงครับไปไปจอดตรงที่แบบมีแดดยิ่งแดดแรงเท่าไหร่น้ำยิ่งแรงเท่านั้นครับยิ่งดี
อ่าอันนี้ ซึ่งไอ้แผงนี้เคลื่อนที่ได้ถูกไหม
อ่าแผงนี้เคลื่อนที่ได้ครับสามารถเอ่อสามารถขยับขึ้นมาได้แล้วผมก็จะมีอีกอันหนึ่งครับเป็นถังที่อาจจะไม่ต้องใช้เรืออาจจะเป็นการใช้ถังครับแล้วก็ถือสายลากไปทั่วสวน
ขยับขึ้นมาได้ อื
ครับแต่ผมว่าในการใช้เรือครับมันค่อนข้างไอ้นี่กว่าครับคล่องตัวกว่าครับสะดวกกว่า
ม คล่องตัวกว่า เข้าไปในท้องร่องลึกๆได้
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้ววิธีการรดน้ำของมันเนี่ยเมื่อมันสะสมแดดเต็มที่แล้วอ่ะมันจะแปรผันเป็นพลังงานแล้วไปรดน้ำยังไงฮะ
ครับ ครับ เอ่ออ่าหลักการนี้นะครับที่ผมใช้นะครับก็คือจากแผงนะครับจะมีเครื่องตัวเนี่ยครับเก็บไฟ
เก็บประจุอะเหรอ
อ่าใช่ครับไว้อยู่ก็คือชาร์จชาร์จจากแสงรับลงไปนะครับแล้วก็เข้าไปที่ที่เก็บ
ด้านล่าง
แล้วก็อ่าใช่ครับด้านล่างแล้วผม
อ๋อ อ่าใช่ใช่ด้านล่างมีอยู่ครับ
ใช่ครับแล้วผมจะให้ไฟจากตัวที่เก็บอะครับมาเพื่อจะสามารถลดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
อืมแค่แผงแค่เนี้ยเหรอ
ช่วงเย็น ใช่ครับต่อให้มีแดดเพราะว่าระหว่างวันครับมันสะสมแดดลงไป
โอ
ที่เก็บ้ ช่วงเย็นอาจจะเป็นแดดน้อยอาจจะเป็นร่มๆหน่อยก็สามารถลดได้ครับแต่ถ้าเกิดใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวอะครับ
อืม
มันจะสามารถลดได้แค่ช่วงตอน
แป๊บเดียว
อ่าช่วงตอนที่มีแดดแรงเท่านั้นครับ
ตอนที่มีแดด อ๋อเข้าใจแล้วแต่เรามีตัวเก็บสะสมไว้ด้วยนะฮะในวันที่แดดจางแดดอ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยแดดเริ่มแดดร่มลมตกแล้วก็ยังมีประจุไฟฟ้าที่เก็บพลังงานไว้ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ว่าแล้วก็โชว์รถสักหน่อย
ครับ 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 ได้เลยครับเนี่ยครับผมทำ
อ่ะระวังตกน้ำ
สวิตช์ไว้สำหรับ on off นะครับอ่า
อ๋อง่ายๆเลย
ใช่
เหมือนสวิตช์ไฟ
นี่อันนี้ครับไม่ต้องใช้แรงครับพี่ตูน
อ๋อไม่ต้องปั่นแล้ว
<laughs> ไม่ต้องปั่นไม่ต้องเหนื่อยครับอันนี้ครับ
อ๋อเนี่ย pain point มันก็เริ่มจากความเหนื่อยไงพอเราขี้เกียจเราก็อยากหาเทคโนโลยีมาช่วยในความสบายนะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีไงเออเราใช้ STEM ศึกษามาช่วยนะฮะแล้ว
และอันนี้สายยางผมเผื่อไว้สิบเมตรเลยเดินลากได้เลย
สิบเมตรเลยเหรอ
ครับสิบเมตรเลยครับ
ไปถึงสุดนู่นเลย
ได้ครับแต่ว่าแล้วลองเดินลากดูเลยได้
โอ้เอาเอาเอาลองดูระวังสายตกน้ำนั่นหมายความว่าเราสามารถพายเรือแล้วเราก็นั่งรดน้ำฉีดซ้ายขวาซ้ายขวาไปตามท้องร่องได้จนสุดทางแล้วก็กลับมาได้เลยนะฮะ
ดูแล้วเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วกับหัวคิดที่สร้างสรรค์ องค์ความรู้จาก STEM ศึกษานำมาใช้กับการแก้ปัญหา ลดแรง ทุ่นแรงไปได้เยอะจริงๆ มาดูอุปกรณ์การทำเรือโซลาร์เซลล์รดน้ำกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง แผ่นโซลาร์เซลล์ สิบสอง วี สอง ปั๊มจุ่มน้ำพุ ดี ซี สาม สายยาง สี่ แบตเตอรี่เก็บไฟ ห้า เครื่องแปลงไฟจากแผงลงแบตเตอรี่ หก ถังน้ำขนาดเล็กหรือเรือ เจ็ด ขาตั้งแผงจากท่อ พี วี ซี และขั้นตอนการทำมีดังนี้ หนึ่ง นำถังหรือเรือมาเตรียมความพร้อมและทำความสะอาด สอง นำท่อ พี วี ซี มาทำเป็นขาให้พอดีกับตัวฐานโซลาร์เซลล์ สาม นำแผ่นโซลาร์เซลล์วางที่ถังหรือเรือและติดตั้งปั๊มจุ่มโดยให้อยู่ในความลึกระดับพอดี ห่างจากตัวถังหรือเรือประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อไม่ให้ตัวปั๊มจุ่มดินโคลนหรือลอยน้ำเกินไป สี่ ต่อระบบไฟจากแผงเข้าเครื่องแปลงไฟ ต่อไฟจากปั๊มเข้าเครื่องแปลงไฟเช่นเดียวกัน ห้า ติดตั้งสวิตช์ on off หก สามารถใช้ได้เลย หรือหากพบเจอปัญหาเรื่องแสงไม่เพียงพอ ให้คอยเช็ดที่แผงโซลาร์เซลล์เพื่อรับแดดได้ดียิ่งขึ้น
นี่เป็นเพียงตัวอย่างของการนำ STEM ศึกษามาใช้ในการเกษตรนะฮะ ทั้งเรื่องจักรยานรดน้ำแล้วก็เรือโซลาร์เซลล์เห็นว่ายังมีอย่างอื่นอีก
ใช่ครับ ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยครับ ต้องพี่ตูนต้องลองเข้าไปดูข้างในนะครับ จะมีพวกพี่ๆเขานะครับ มีนวัตกรรม STEM อีกเยอะเลยครับพี่ตูน
โอ้โหขอบคุณมากเลยฮะที่นำเสนอสองอย่างนี้แค่นี้ก็ว้าวแล้วนะ เดี๋ยวไปดูข้างในจะมีอะไรรออยู่บ้าง แต่ต้องขอบคุณพีมมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ตูนครับ
ไปดูข้างในกันต่อครับ
และนี่คือเพียง สอง ตัวอย่าง นวัตกรรมจาก STEM ศึกษาที่สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้อีก บ้านสวนอาจารย์พีท สวนลับๆแบบนี้เป็นแหล่งทดลองและเรียนรู้ พร้อมเป็นพื้นที่สนับสนุน ผลักดันให้กับน้องๆนักศึกษา ได้ใช้องค์ความรู้ได้อย่างเต็มความสามารถ ยังมีนวัตกรรม STEM ดีๆ ให้พี่ตูนและคุณผู้ชมได้ดูกันอีก เราตามไปดูกันค่ะ
มาคุยกับนวัตกรรมอีกหนึ่งชิ้นและแขกรับเชิญผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนะฮะน้องพลสวัสดีครับน้องพล
ครับสวัสดีครับ
น้องพลก็เป็นศิษย์จันพิษเหมือนกัน
ใช่ครับ
และสิ่งที่เราทำนี้มันคืออะไรมันมีไว้ทำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราตั้งชื่อว่าเรือบังคับรักโลกครับ
เรือบังคับรักโลก มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะเรือบังคับรักโลก
ครับก็ จากในเรียนรายวิชา STEM ของอาจารย์พีทครับก็ได้มาเยี่ยมชมที่บ้านสวนของอาจารย์ครับ
ครับ
เราก็ได้เห็น pain point ครับเกี่ยวกับปัญหาของใบไม้ครับที่อยู่ตามคันคลองครับของบ้านสวนอาจารย์ครับที่ใช่ครับ
อ๋ออย่างเงี้ยเนาะเพราะต้นไม้มันเยอะใบไม้มันก็ต้องร่วง
ใช่ครับ
แล้วร่วงแล้วมันมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ครับถ้าเกิดมันย่อยสลายครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับที่แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำครับ
อ๋อน้ำเน่าเสีย
ใช่ครับ
ไอ้คั้นจะตักออกทุกวันก็เหนื่อยนะ
ใช่ครับ
อืม แล้วไอ้ชิ้นนี้มันมีหน้าที่ยังไงฮะ
ครับตัวนี้ครับก็จะทำหน้าที่ในการอ่าลงไปเก็บขยะครับโดยที่เราเนี่ยอาจจะต้องไม่ต้องลงไปตักเองครับแต่ว่าเราจะมีเจ้าตัวเรือนะครับที่จะสามารถบังคับทิศทางครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาได้ครับทำให้เจ้าเรือเนี่ยไปเก็บใบไม้ได้ตามที่เราต้องการครับ
เหรอ เฮ้ย ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะ คือเราเห็นภาพเนี่ยก็รู้ว่าตะแกรงอันนี้เอาไว้ใส่ใบไม้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็คือทุ่นอ่าทุ่นลอย
ใช่ครับ
ทุ่นลอยเพื่อให้มันมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วมันจะเก็บใบไม้ยังไงอ่ะ
ครับถ้าเกิดเราให้มันเคลื่อนไปด้านหน้าครับด้วยทุ่นเนี่ยจะทำให้ตัวเรือครับสามารถลอยขึ้นมาในระดับหนึ่งครับใบไม้ที่อยู่ด้านหน้ามันก็จะเข้ามาภายในตัวตะแกรงนี้ครับ
อืม อ๋อ เหมือนเรากวาดบ้าน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหมือนแบบปุ้งเต้าอ่ะที่ตักผงใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็โกยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนมันเต็มเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราบังคับมันยังไงฮะ
ครับแล้วก็จะมีมอเตอร์ครับที่จะควบคุมใบพัดทั้งสองตัวครับซ้ายและขวาถ้าเกิดเรากดทำให้ใบพัดมันหมุนพร้อมกันนะครับเรือมันก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราให้ใบพัดมันหมุนแค่ฝั่งเดียวครับมันก็จะสามารถไปซ้ายแล้วก็ไปขวาตามที่เราต้องการครับ
เลี้ยว อ๋อ แต่ถอยหลังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ก็ใช้การ
แล้วก็ยูเทิร์นเอา
ใช่ครับ วนกลับมาครับ
เมื่อมันเต็มเราก็บังคับให้มันกลับขึ้นฝั่ง
มากลับมาหาเราครับแล้วก็จะเก็บใบไม้ออกครับ
อ๋อ แล้วเอ๊ะไอ้ตัวนี้มันจะโดนน้ำได้เหรอ สายไฟหรือ
ตัวนี้ ก็เราก็มีการทดลองครับว่าจะทำยังไงให้ระดับน้ำครับมันจะไม่โดนด้านบนครับ
อื
ใช่ครับ
มซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พล test ให้ดูหน่อยนะฮะ
ได้ครับ
ไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ตัวนี้คือทำรอบแรกครับแล้วก็เห็นปัญหาครับว่าจากปัญหาที่เราทำตัวที่หนึ่งอะครับมันก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นครับเราก็จะได้มีการปรับมาเป็นตัวที่สองครับซึ่งตัวที่หนึ่งเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะหนักครับเนื่องจากโครงล่างครับ
เพราะมันใหญ่เนาะ ครับ
แล้วก็ทำให้การเคลื่อนที่ครับมันก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงด้วยครับ
แล้วตัวที่หนึ่งมันไม่ต้องมีทุ่นเหรอ
ตัวที่หนึ่งมันสามารถลอยได้ครับแต่ว่า ด้วยความที่มันหนักด้วยครับเราก็เลยมีการเพิ่มทุ่นมาในตัวต้นแบบที่สองครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือ prototype อันนี้คือของจริงที่ใช้งานได้จริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนั้นเนี่ยท้ายที่สุดมันก็ลอยได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะช้าหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีตัวที่สามมันจะเล็กลงเรื่อยๆไหม
ถ้าตัวที่สามก็จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างครับให้น้ำหนักมันได้เบาขึ้นด้วยครับเพราะว่าการที่น้ำหนักเบาเนี่ยก็จะทำให้ตัวเรือเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นครับ
อืมถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ นี่คือวัสดุที่อ่าเรียกว่าเป็นวัสดุที่ไม่ได้ต้นทุนสูง เป็นท่อ
ใช่ครับ
พี วี ซี เป็นตะแกรง เป็นขวดน้ำพลาสติกที่ที่ใช้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ต้นทุนต่อหนึ่งเครื่องเนี่ยประมาณกี่บาท
อ่าประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยบาทครับเพราะ
เจ็ดถึงแปดร้อยบาท
ใช่ครับ
แล้วอายุการใช้งานมันได้นานแค่ไหน
อายุการใช้งานใช่ไหมครับก็ด้วยความที่แบตอ่ะมันสามารถชาร์จได้ครับมัน
อันนี้คือถ่านชาร์จ
ใช่ครับถ้าเกิดรุ่นเก่าอ่ะจะใช้เป็นถ่านครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้หมดเราก็จะทิ้งใช่ไหมครับก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยครับ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
เราก็ได้มาปรับเปลี่ยนจากแบตเตอรี่ตัวนั้นมาเป็นที่สามารถชาร์จได้ครับแล้วก็ชาร์จได้เรื่อยๆเลยครับ
อืม นานไหมกว่าพลจะคิดไอเดียไอเรือนี้ออกมาได้ แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาได้จริงด้วยเนี่ย
ก็ ครับก็ประมาณ หนึ่งภาคเรียนก็คือประมาณสองถึงสามเดือนครับ
โอ้นานเหมือนกันนะ
ครับก็จากการที่เห็น pain point ที่บ้านสวนก่อนครับก็รวมกลุ่มคิดกับเพื่อนๆครับว่าเราจะทำยังไงดีที่จะสามารถเก็บขยะได้โดยที่เราไม่ต้องพายเรือออกไปเก็บ
หรือใช้กระบวยตักทีละชิ้นทีละชิ้น
แล้วก็ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อการตกน้ำด้วยครับ
อ่าอันนี้สำคัญนะฮะอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวให้น้องพลลองเทสเรือชิ้นนี้ให้เราดูกันหน่อยครับมาครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
มาปล่อยเรือลงน้ำกันครับน้องพลครับ
ครับ
นี่ก็จะเห็นว่าด้วยวัสดุที่มีน้ำหนักเบา
ครับ
แล้วก็มีทุ่นลอย มันลอยได้ได้แน่ แต่ทีนี้โชว์การบังคับสักหน่อยฮะ
ครับถ้าเกิดเราอยากจะให้มันไปด้านหน้าใช่ไหมครับเราก็จะทำให้ใบพัดนะครับมัน สามารถไปได้พร้อมกันเลยครับ
อันนี้คือบังคับคู่
ใช่ครับถ้าเกิดจะให้มันเลี้ยวอะครับแล้วก็จะปิดฝั่งหนึ่งครับ
อ๋อมันก็เลี้ยวซ้าย
ให้มันสามารถเคลื่อนใช่ครับแล้วก็กดคู่
อ่าแล้วนี่นี่โชว์การเก็บใบไม้กับดอกไม้ที่ลอยอยู่บนน้ำนิดนึง
ใช่
เฮ้ย อันนี้มันมันใช้เก็บกระทงช่วงลอยกระทงก็ได้นะอืมนี่ก็จะเห็นว่ามันก็จะตักมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนกระทั่งตะแกรงเต็ม
ใช่ครับ
แล้วเราก็เอากลับขึ้นมา แล้วก็พักไว้บนพื้นก่อนนะฮะ
ครับ
นั่นแปลว่าถ้ามอเตอร์มันใหญ่กว่านี้เนี่ย เรือมันก็ใหญ่ขึ้นได้
ใช่ครับมันก็จะสามารถทำให้เรือเนี่ยสามารถเคลื่อนที่เร็วได้ภายใต้โครงร่างที่ที่ใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากครับ
เอออันนี้น่าสนใจนะ คือมันอาจจะพัฒนาต่อยอด
ใช่ครับ
combine กับ เรือลำเมื่อกี้คุณผู้ชมที่เป็นโซลาร์เซลล์อ่ะ แปลว่าเราใช้โซลาร์เซลล์
ครับ
กับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
เห็นน้องพลบังคับแล้วน่าสนุก พี่ตูนเองก็อยากลองบังคับเรือรักโลกเก็บเศษใบไม้ดูบ้าง และเมื่อพี่ตูนลองบังคับแล้ว ก็ฝากบอกถึงเกษตรกรว่าง่ายมากๆ และคิดว่าน่าจะนำไปพัฒนาต่อยอดได้แน่นอน
โอ้ยใช้งานง่าย ใช้งานง่ายเลย ในราคาต้นทุน เจ็ดแปดร้อย บาทนะ
ครับ
เผื่อเกษตรกรท่านไหนหรือผู้ชมท่านไหนสนใจนะฮะ
ใช่ครับ
ลองไปประยุกต์ใช้ กับฟาร์มของท่านได้ สาธิตประมาณนี้เดี๋ยวทำของเขาพังนะ เอากลับขึ้นฝั่งก่อน และนี่คือการสาธิตนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ STEM ศึกษามาใช้ในการเก็บเศษใบไม้ที่ท้องร่องวันนี้จากน้องพลครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ตูนครับ
นวัตกรรมจาก STEM ศึกษา หรือ STEM Education ที่เราได้เห็นในวันนี้ ส่วนหนึ่งมาจากแนวคิดของอาจารย์พีทที่ว่าจะทำสวนลับๆ บ้านสวนอาจารย์พีทแห่งนี้ ให้เป็นพื้นที่ในการทดลองและเรียนรู้ ให้โอกาสกับนักเรียนนักศึกษาได้สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากแนวคิดเล็กๆ และแรงผลักดันของอาจารย์พีทคนนี้นี่เอง
เป้าหมายในอนาคตอาจารย์มองไว้ว่ายังไงสำหรับบ้านสวนอาจารย์พีทแห่งนี้
ก็มองว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้อะนะครับทางด้านการเกษตรผนวกกับเรื่องของ STEM ศึกษานะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ smart farm เล็กๆที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับเอาไปเป็นต้นแบบนะครับเพื่อสู่
อืม
smart farm ในอนาคตครับ
เอาเอาจริง smart farm อาจารย์ก็ไม่เล็กนะ
<laughs> ครับ
ในนี้ประมาณเจ็ดไร่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกกับผมนึกว่ามีแค่ข้างหน้าแค่ตรงจักรยานรดน้ำพอเดินเข้ามาเฮ้ยมันลึกเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ครับ
เหมือนจะไปออก
ครับ
บี ที เอส อ่อนนุชได้อยู่แล้ว
<laughs> เป็นสวนลับครับ <laughs> ใช่
โอ้ ส่วนลับจริงๆแล้วแบบเรียกว่าเป็นป่าลับเลยก็ได้มันใหญ่มากนะฮะ
ครับ ครับ
งั้นถ้าคนที่ยังไม่มีความรู้อะไรมาก่อนเลย เป็นเริ่มต้นจากศูนย์เลย ให้อาจารย์พีทมีอะไรแนะนำส่งท้ายหน่อย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับไม่มีความรู้เลยก็คิดว่าอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนเกษตรกรเพื่อนร่วมอาชีพนะครับที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแล้วก็ตรงจุดเนี้ยคิดว่ามันจะเป็นแรงสำคัญในการที่จะพัฒนา smart farm ให้ก้าวหน้าขึ้นได้ครับ
ถ้าเขามาแชทมาถามได้ไหม หรือเขาอยากมาดูงานได้ไหมสมมุติเขาแบบเขาดูเทปนี้แล้วเขาสนใจอ่ะ
ครับ โอ้ยิน
มาได้ไหมฮะ
ยินดีเลยครับนอกจากมาดูที่บ้านสวนอาจารย์พีทแล้วอะนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราก็จะมีหลายคณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ smart farm นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์คณะเกษตรแบบเนี้ยเป็นต้นครับ
วันนี้ขอบคุณที่เปิดบ้านสวนต้อนรับเรานะครับ อาจารย์พีทขอบพระคุณมากคร
ขอบคุณคัรับ
บ และนี่คือรายการเกษตรยุคใหม่หัวใจเทคโนโลยีนะครับคุณผู้ชมครับ ครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากติดตามได้ที่ ETV ที่เดิม รวมถึงรับชมย้อนหลังได้เช่นกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ วันนี้ผมตูนวรัตน์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ บาย